หลายคนถามหาว่าพี่ครับดำน้อยพังแล้วเหรอครับไม่เห็นขี่เลยพอขี่บ่อยแล้วบอกพี่ครับขับบ่อยจังเออผมงงกับคนดูอะ สรุปคนดูจะให้ผมแบบไหนครับ โอเคทุกคนวันนี้พี่จ๋อมาด้วยแล้วก็รถน้องตะกล้องนะครับ เอ๊ะ เฮ้ยพาพี่จ๋อซิ่งว่ะ ไปนะ ไปนะคนดู แรงจัดบอกเลย รถมันยังแรงเหมือนเดิมคนดูเออมันแอกอะไรเออ กลับสวัสดีครับผู้ดูที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เบยผู้สาวเล็กน้อย วันนี้ก็มาอยู่กับบักดำน้อยนะครับทุกคนเพราะว่ารถเราไม่ได้ขับนานทุกคนบอกเลยว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทมือไม่ติดผมต้อง หมุนล้อเอาอะทุกคน บอกแบตอะมันมันน่าจะเหลือน้อยแล้วนะทุกคนเพราะว่า เราไม่ได้ชาร์จไว้นะครับ อันนี้ก็คือหมุนล้อแล้วก็ ถึงติดนะครับทุกคน เน่เน่เน่ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน ดำน้อยเราเพราะว่าไม่ได้ขับนานไงจอดซะนานเลย ประมาณสิบกว่าวันอะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป เลยไอ้ขับรถเล่นหน่อยนะครับทุกคนบรรยากาศยามเย็น กับดำน้อยของเราหลายคนถามหาว่าพี่ครับดำน้อยพังแล้วเหรอครับไม่เห็นขี่เลยพอขี่บ่อยแล้วบอกพี่ครับขับบ่อยจังเออผมงงกับคนดูอะ สรุปคนดูจะให้ผมแบบไหนครับ คือรถเราไม่ได้พังนะครับก็จอดปกตินี่แหละ แล้วก็จอดนานจนแบต แบตไปแล้วต้องชาร์จแบตนะครับอันนี้คือหมุนล้อแล้วก็ ถึงสตาร์ทติดนะครับ โอเคทุกคนวันนี้พี่จ๋อมาด้วยแล้วก็รถน้องตะกล้องนะครับ ที่เพิ่งเปลี่ยน ดุมใหม่นะครับเป็นดุมย่อ เอ๊ะ เฮ้ยพาพี่จ๋อซิ่งว่ะ เฮ้ยทำไมพาพี่จ๋อซิ่งจังวะต่อ วันนี้พาพี่จ๋อวันนี้เราไปขับรถเล่นกันชิวๆนะครับเพราะว่า จะไปหาอะไรกินด้วยข้างนอกนะประมาณนี้ วันนี้พี่จ๋อเข้ามาก็เลยเออพาไปขับรถเล่นชิวๆหน่อยนะครับนานๆทีมีนะ ไปนะ ไปนะดู แรงจัดบอกเลย รถมันยังแรงเหมือนเดิมคนดูเออมันแอกอะไรเออ ครับ ไม่ได้ขับนานก็ใส่มันหน่อยเออ โอ้คือแบบพวกเขาได้ไปทริปร้อนตับแตกอะแต่ว่าผมไม่ได้ไปอะผมอยากไปมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมคงไม่มีโอกาสได้ไปเพราะว่าผมไม่มีรถขนไปนะครับไม่มีรถกระบะนะครับ ถามว่าที่ผมเอารถไปซ่อมกับพี่แบงค์ไปได้ไงนะครับ คือผมเนี่ย จ้างรถนะครับจ้างรถขนไปนะครับ เอาไว้ผมมีตังค์ซื้อกระบะนะครับเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนแบบไปทัวร์ ก็คือไปหาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับไปทุกที่เลยนะครับ อันนี้พูดพูดไว้นะเฮ้ยเป็นไรวะรถมันยังเย็นอยู่ นะครับ ก็ถ้ามีกระบะนะครับผมก็จะไปแน่นอนถ้ามีทริปอย่างเงี้ยทริปร้อนตับแตกอะไรแบบเงี้ยเพราะว่าผมชอบขับรถเล่นไงสไตล์ผมไง ไปครับ วันนี้มาขับชิวๆแล้วกัน ดำน้อยเราห่างหายกันไปโดน ปึ้ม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 ตอนนี้รถเราแบตอ่อนนะครับสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ ก็ต้องใช้ระบบหมุนล้อเอานะครับ เดี๋ยวต้องเอาแบตไปชาร์จอ่ะ เพราะว่าแบตมันก็เสื่อมสภาพตาม เพราะรถเราไม่ได้ขี่ไง ขี่ส่วนมากก็ขี่แต่ใกล้ๆอะไรประมาณนี้ไง เออส่วนมากนะขี่ใกล้ๆเออ ส่วนมากขี่ใกล้ๆแล้วก็จอดนะครับ ขี่ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูเลยแค่นี้แหละนะครับ หลายคนก็ถามหาแล้วก็เอามาขับเล่นหน่อยผมก็อยากขับมันด้วยแหละนะครับ จอดนานคิดถึงมันนะครับ และก็ มีน้องๆ request กันมานะพี่ครับทำคันนี้กับพี่แบงค์หมดเท่าไหร่ครับ อ่าถ้าอยากรู้ราคานะครับทุกคน กดคลิปนี้มา สามพันไลค์เลยนะครับผมจัดให้เลยนะครับ เพราะว่าพี่แบงค์ ก็บอกรายละเอียดมาหมดแล้วแหละนะครับว่าอะไรเรามีอะไรบ้างนะครับ คือพี่แบงค์พิมพ์มาเลยนะครับพิมพ์มาใน Facebook อ่ะเออคิดดูขยันแค่ไหนอ่ะ ก็กดไลค์คลิปนี้มานะครับทุกคนใครที่อยากให้ผมบอกราคานะครับว่าทำสีวาล์วคันนี้กับพี่แบงค์หมดเท่าไหร่นะครับ ขอสามพันไลค์เดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับเดี๋ยวทำคลิปบอก ไปคนเดียว น้องมันยากมาจากมากคนดู ฮะ ออกแล้วไง เดี๋ยวลองสักตั้งเปล่าทุกคน จากหน่อยหนึ่งบ่จ้าจากหน่อยหนึ่งบ่จ้า นี่ไง ไปจ้าดู ไปจ้า เริ่มแล้วจ้า จมแล้วจ้า จมแล้วจ้าวิ่งแค่นี้ก็พอจ้าถนนหมดจ้า วิ่งยาวไม่ได้จะหลุดโค้ง เขาแรงจัดอ่ะ เออถามว่าบางคนก็อยากเห็น จี พี เอส คันนี้ครับ มันไม่มีถนนดีๆนะครับแถวบ้านผม ถ้าผมไปทริปเนี่ยผมจะเปิด จี พี เอส ให้ดูเลยว่าคันนี้วิ่งเท่าไหร่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ คือถ้ามันไม่มีถนนดีๆผมก็ไม่กล้าวิ่งนะครับเราจะกล้าเอาชีวิตไปเสี่ยงเหรอทุกคน เมื่อกี้ก็เข็มจี้ไข่ครับไม่ได้แอคอะไรนะครับเข็มมันอ่อนอยู่แล้วทุกคนเข็มอันเนี้ย เดี๋ยวรอน้องมันก่อน แต่รอตรงนี้แหละ รอน้องก่อนนะทุกคนแป๊บหนึ่ง มันเบ้าทุกคน ดำน้อยเราขับหนุก รถปกติดี ไม่มีปัญหาอะไร ขับชิวๆสบายๆ ปอมปอมเสียงชอบเสียงท่อ ปอมปอม ฮะ โคตรชอบเสียงท่อ โคตรตึงอ่ะทุกคน มาแล้วมันมาแล้วไป ไปเลย ไปเลย บอก อ๋อโซ่ บอก โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ออกมาแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปแวะกินข้าวกินอะไรนะครับทุกคนเฮ้ยเป็นไรวะ เครื่องเย็นเหรอ ก็ขับมาชิวๆทุกคนตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ในทริปนี้มันมากนะครับไม่ใช่ทริปอะไรทริปหกเจ็ดแปดโลนะครับ เออขับออกมาจากบ้านแค่หกเจ็ดแปดโลเองแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนวิ่งเลนนี้ดู มีรถเดียวคันเดียว เดี๋ยวปาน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 อะไรคนดูก่อนปิดคลิปนะครับ ไป กินอิ่มอ่ะทุกคนยังแน่นอยู่เลย เดี๋ยวลองขากลับก่อนจะปิดคลิปก่อนทุกคน ไปเลยจ้า ไปเลยจ้าคนดู โอ้มีรถมาป่ะ ถนนแถวบ้านผมไม่ค่อยดีไงก็ขับชิวๆไปแล้วกัน <laughs> มีรถมาเลยยก <laughs> ไปถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเพื่อที่ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเพื่อที่ เออ คือไม่ได้แอคอะไรทุกคนดูดิดูมุมนั้นก็ได้อีกมุมกล้องหนึ่งอ่ะ <laughs> เมื่อกี้มีรถมาแต่ว่าโคตรตึงเลยอ่ะตอนขับมาแบบเปิดเปิดเปิดไปเลยอ่ะทุกคนนะครับ คือรถเราแบบมันเหนียวอยู่แล้วนะครับ ท้ายสอดจานนวันโคตรเหนียวอยู่แล้วเฮ้ย ไปทุกคนก็สำหรับคลิปนี้จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาออกทริปนะครับหก เจ็ด แปดโลนะครับ แถวบ้านนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไปที่น้ำหมดกันด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับ
My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas.